สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสปอย ละครสั้น ให้เพื่อนๆไปหาดูกัน ละครในอดีตที่เราคิดถึงมาก เหมือนเราจะย้อนกลับเป็นเด็กอีกครั้งเนี่ย ละครเรื่องนี้ ผมเชื่อว่า ใครๆก็เคยดู และใครๆ ที่เคยดูแล้วก็ อาจจะไม่ใช่เด็กแล้วอาจจะโตเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว ก็ชื่อเรื่องว่าอังกอร์ภาคหนึ่งครับ เป็นละครที่เกี่ยวกับคนล่าเสือ ใช่ใช่เป็นเกี่ยวกับล่าเสือชอบเข้าป่าอย่างเงี้ย ใช่ใช่ มีใครเคยดูกันไหมอังกอร์ แต่ที่ผมจำได้คือเขาออกอากาศ ทุกวันจันทร์ อังคารเวลา สองทุ่มครึ่ง เมื่อถึงวันจันทร์อังคารเวลาจันทร์อังคารเวลาสองทุ่มครึ่งก็ต้องเปิดโทรทัศน์มาดูอังกอร์กันเพราะว่าเป็นละครที่แอคชั่นมันผจญภัยเข้าป่า แบบ ใครเคยดูเรื่องนี้นะอังกอร์ภาคหนึ่งนะ ไม่เด็กนะอาจจะเป็นผู้ใหญ่ ก็ มีตอนยาวทั้งหมด17ตอนอ่ะโอ้โหแต่มันทุกตอนอยากให้เพื่อนๆไปหาดูหา อ่านเอ้ย หรือไปหาย้อนดูก็ได้แล้วก็ มาพูดคุยว่าชอบตัวละครไหน ตัวแรกก็คืออังกอร์ก็คือนางเอก ผู้กองก็คือพี่พีทองเจือพี่หนุ่มคงกระพันตอนนั้นนะเท่มากเลยนะ จริงแล้วก็มีคอยทีที่ชอบปามีด แม่นทุก แล้วก็มีพี่ปิ้งไก่ด้วย แล้วก็ ดู คนยิงยากแต่ต้นไม้ทำไมมันยิงง่ายจริงๆคนหลบต้นไม้เล็กๆยังยิงไม่โดนเลย <laughs> มีใครคิดว่าอย่างนั้นไหมอ่ะต้นไม้เล็กยังยิงไม่โดนอ่ะ แต่ว่ามันนะ คือ แบบ เวลาถึงตอนกลางคืนน่ะต้องมีกาแฟ อันดับแรกกาแฟไก่ย่าง กินกาแฟเสร็จก็กินไก่ย่างเสร็จก็มาต่อกินกาแฟกันโอ้โห มันมากอังกอร์ ไปหาดูเลยนะมีทั้ง17ตอน ยาวมากเลยสมัยก่อน17ตอนเขาก็ถือว่ายาวมากเลยอังกอร์ เป็นละครที่สนุก จนภัย ดูแล้วฟินดูตอนกลางคืนนะได้บรรยากาศแบบ ผมนะเคยซื้อ ปืนอัดลมไปเล่นกับเพื่อนด้วยนะ ว่าผมขอเป็นพระเอกพระเอกมีใครเคยคิดอย่างผมไหม อยากเป็นพระเอก